เป็นหน้าที่ของเจ้าแม่ประดู่ทองร่องน้ำสีแดง เจอทีมงานพรพิชิตเทพองค์อิน ร่องน้ำสีน้ำเงิน เอาแล้วครับไหลลงมา ไหลลงมาช้าๆลงมาช้าๆสักครู่ถึงจะนิ่ง
ณ แหล่งนี้ที่พักจิตณแหล่งนี้เรามีมิตรอันยิ่งใหญ่ณแหล่งนี้เรามีสุขยิ่งกว่าใครณแหล่งนี้ทานน้ำใจไหลสู่เรา
เทศบาลตำบลกมลาไสย ร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์ภูมิใจเสนอ เรือคู่ชิงชนะเลิศ ประจำปี 2566 ได้แก่เรือ
เจ้าแม่ประดู่ทอง อยู่ในร่องน้ำสีแดงพบกับเรือพรพิชิตเทพองค์อินว่าแล้วก็ออกมาแล้ว
เอาละครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักอย่างสุขภาพสบายตัวเรือผู้ชิงชนะเลิศด้วยศักดิ์ด้วยศรีด้วยบารมีชงแชมป์ในการชิงถ้วยประดิษฐานวันนี้ก็จะเป็นผู้ชายหมายเลขหนึ่งตัวนี้ออกตัวมาแล้วออกตัวมาแล้วออกมาไม่หลีไม่รอไม่ขอจะช้าจะไปจะมาจะช้าอยู่เย็นจะแม่ประตูทองร่องน้ำแดงเจอใครไม่เจอแดนมาเจอกระดูกชิ้นโตอย่างพรพิชิตองค์อินเทพินใส่กันมาเท่านี้แต่ว่าโอ้ยฟ้าสถานที่สะเทือนกับคือดูแลกันสะดุดจะปิดดีตัวเท่ลงมาหกขาจับดันเกิดเป็นไฟต่างคนต่างไปต่างคนต่างดีเริ่มจะเปิดผายหงายมือใส่กันแล้ว55หมายผายยาวใหญ่แล้วก็ใหญ่ยาวใส่กันมาแล้วจ้าใส่กันมาแล้วจ้า
เอาละเหมือนเรามองมาแต่ของเราของเอาหัวยังไงก็แต่ผลของลูกเราพี่น้องลูกน้ำแดงของพี่กินเทองอินรับผิดชอบลูกน้อยต่างคนต่างให้ต่างคนต่างสักโอ้กินทุกกินอย่างกันแต่มันที่เคยได้เปรียบหัวกลางแล้วโอ้โหพี่น้องดูเอาระเบิดเถื่อนต่อมาแล้วเจ้าแม่ประดูทองเจ้าแม่ประดูทองเทพพิชิตองอินเทพพิชิตของอินแต่ว่ายังไงสุดท้ายก็ เข้าเส้นชัย
เอ้ยค่ะขันทหารเขานะแม่ลูกสาวทั้งใส่ตบมือว่าสั่น
มาฟังผลการตัดสินของคณะกรรมการ
ต่อไปเป็นการประกาศผลการตัดสินเรือยาวใหญ่ไม่เกิน 55 ฝีพาย รอบชิงชนะเลิศเที่ยวที่ 1 ระหว่างเรือเจ้าแม่ประดู่ทองร่องน้ำแดงกับเรือพรวิชิตเทพองค์อินร่องน้ำน้ำเงินคณะกรรมการเส้นชัยได้ร่วมกันตัดสินให้เรือร่องน้ำแดงคือเรือเจ้าแม่ประดู่ทองเป็นฝ่ายชนะค่ะ
หากบ่มาอายจะเป่าอยู่
เอาละครับท่านผู้ชมที่
หากบ่มาอายจะเป่าอยู่อย่างนี้จนกว่าคนดีจะเห็นใจ
ท่านผู้เกียรติที่เคารพรักครับจับตาดูครับในเที่ยวนี้ จะมีเที่ยวที่3หรือไม่มี เจ้าแม่ประดูทองจะเป็นคำตอบกับพรพิชิตเทพองค์อินชลบุรีออกมาแล
เอาแล้วครับเที่ยวสุดท้ายเที่ยวท้ายสุดมาดูที่ว่าใครจะไปใครจะอยู่กับใส่กันมาแบบระเบิดเถิดเลยทีเดียวไม่หลีไม่หลงไม่ขวางจะช้าจะไปจะมาจะช้ายุ่งใจมีเท่าไรใส่เต็มที่หมดที่จีกันมาเป็นจ้ามาเลยทีเดียวมาดูที่ว่าคู่ชิงชนะเลิศเที่ยวนี้ใครจะเป็นใครเอาละไว้เอาละว่าแล้วก็สำหรับตอนนี้คุยกันไม่ลงตัวแล้วเราต่างคนต่างกินต่างกินต่างแจกต่างคนต่างไปต่างคนต่างหนีต่างคนเปิดผายหงายมือใส่กันแล้วจ้า
้ว อยากดูไม่ออกมาไม่ถูกครับท่านผู้ชมครับมาดูชื่อว่าพรพิชิตเทพองค์อินทร์จากพิษณุโลกกับเจ้าแม่ประดูทองจากชลบุรีจะมีเที่ยวที่3หรือไม่ในเที่ยวแรกนั้นชลบุรีเอาชนะไปก่อนพิษณุโลกจะสามารถตามติดตามที่ได้หรือไม่จะมีเที่ยวที่3หรือไม่ขึ้นอยู่กับ2เที่ยวนี้บอกแล้วทั้งคู่กับต่างคนต่างไปต่างคนต่างกู้ต่างคนต่างจี้ตอนนี้หัวไทยเสมอไปหัวไทยเสมอไปคู่ความมาลบหนีไปกันแล้วเว้ย
เอาละครับผู้ชมมาดูที่วันนี้จะเป็นประตูของกระถอนเทพโหอินว่าจะไงผูกอีผูกอีกันในโยก็จะไปกันจะบวชจะว่ายังไงว่ายังไงครับว่ายังไงเจ้าแม่ประตูทองจะเป็นหัวดาวดังมุดดาวดวงไหนวะครับเอา
สุดท้ายก็ หัวเข้าเส้นชัย พี่หมอคือหัวสิแล้วครับ
ต่อไปเป็นการประกาศผลการตัดสินเรือยาวใหญ่ไม่เกิน 55 ฝีพาย รอบชิงชนะเลิศเที่ยวเปลี่ยนร่องน้ำระหว่างเรือพรวิชิตเทพองค์อินร่องน้ำแดงกับเรือเจ้าแม่ประดู่ทองร่องน้ำน้ำเงินคณะกรรมการเส้นชัยได้ร่วมกันตัดสินให้เรือร่องน้ำน้ำเงินคือเรือเจ้าแม่ประดู่ทองเป็นฝ่ายชนะค่ะ
สำหรับวันนี้ครับขอบคุณทาง